สวัสดีครับทุกคน มาแล้วครับ ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของปี โค้งสุดท้ายไตรมาส 4 นี่แหละครับ บอกเลยว่าเป็นโอกาสทองที่เราจะเร่งสปีดเข้าเส้นชัย คว้าชัยชนะครั้งใหญ่กัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกโปรโมชั่นเลย ที่จะทำให้ Q4 ของพวกเราเป็นไตรมาสที่ยอดเยี่ยมที่สุดครับ เอาละ คำถามแรกเลยนะฮะ พร้อมไหมที่จะปิดท้ายปีนี้กันแบบปังๆ ยิ่งใหญ่กว่าที่เคย เพราะ Rabbit Life เนี่ยเขาจัดเต็มโปรโมชั่นสุดร้อนแรงมาให้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรเด็ดๆ รออยู่บ้าง
มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลย และเป็นสิ่งที่น่าจะถูกใจทุกคนมากที่สุด นั่นก็คือการเพิ่มพลังค่าคอมมิชชั่นกันแบบตรงๆ เตรียมตัวรับเงินกันได้เลยครับ เพราะมีโบนัสเงินสดแบบจุกๆ รออยู่
ประเดิมกันด้วยแคมเปญแรกเลย ดีดติงแรงแซงเข้าเป้า แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าต้องแรง โปรโมชั่นนี้จัดเต็มตลอดเดือนตุลาคมเลยนะครับ เป็นโอกาสทองที่จะเร่งเครื่องกันตั้งแต่ต้นไตรมาส มาดูรายละเอียดกันครับ นี่แหละครับ หัวใจของแคมเปญนี้ ง่ายๆ เลย ยิ่งขายเยอะโบนัสยิ่งพุ่ง ดูสิครับ เริ่มต้นแค่ 35,000 ก็ได้เพิ่มไปแล้ว 3% แต่ที่พีคสุดๆ คือตรงนี้ครับ พอยอดทะลุ1 ล้านปุ๊บ โบนัสดีดจาก 9% ไปเป็น 15%ทันที โอ้โห เงินก้อนโตชัดๆ เลยครับ รอให้เราไปคว้ามา
แต่เดี๋ยวก่อน เงินสดยังไม่หมดแค่นั้นครับ มาดูกันต่อกับแคมเปญ e-App Q4 ส่งท้ายปี โปรนี้จัดกันไปยาวๆ เลย ตลอดทั้งไตรมาสสำหรับสายดิจิทัลที่ชอบความเร็ว ความสะดวกสบาย ส่งงานผ่าน e-App แน่นอนว่ามีรางวัลพิเศษให้ด้วยครับ
ส่วนนี้คือแบบตรงไปตรงมามากๆครับ ทุกเคสที่ส่งงานผ่าน e-application เนี่ยรับเงินสดเพิ่มต่อกรมธรรม์ไปเลย แล้วยิ่งส่งเยอะนะครับ เรทต่อเคสก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าส่งเกิน 11 กรมธรรม์ขึ้นไปเนี่ย นอกจากค่าคอมปกติแล้วนะ ยังได้เงินเพิ่มอีกเคสละ 300 บาท เป็นการสร้างรายได้เพิ่มแบบง่ายๆ แต่ได้ผลสุดๆเลยครับ และที่มันพิเศษสุดๆ ไปเลยก็คือ ถ้าเราส่งงานประกันอุบัติเหตุหรือ PA ผ่าน e-app นะครับ จะมีโบนัส FYP เพิ่มให้อีกสูงสุดถึง 10%เลยทีเดียว โอ้โห นี่คือโอกาสที่ไม่ควรปล่อยผ่านจริงๆ ได้ทั้งเงินสดต่อเคส แล้วยังได้โบนัส FYP เพิ่มอีก คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มครับ เอาละครับ พักเรื่องเงินเงินทองทองกันแวบหนึ่ง นอกจากเงินแล้วเรายังมีของรางวัลสุด Exclusive ที่จับต้องได้มาให้สะสมกันด้วย เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่สนุกและท้าทายมากๆครับ ต้อนรับเดือนตุลาคมกันด้วยแคมเปญน่ารักน่ารักแบบนี้ Trick or Treats แจกจริงไม่หลอก โปรนี้เป็นเหมือน sprint สั้นๆ นะครับ แค่ 10 วันแรกของเดือนตุลาเท่านั้น ใครที่อยากได้ของรางวัลน่ารักน่ารักไปสะสม ต้องรีบกันหน่อยแล้วล่ะครับ วิธีรับรางวัลก็ง่ายมากๆครับ แค่ทำผลงานให้ได้ 15,000 FYP ก็รับไปเลยกระเป๋า Rabbit Life สุดเก๋ฟรีๆ 1 ใบ และถ้าขยับเป้าไปอีกนิดทำถึง 30,000 FYP ก็รับเพิ่มไปเลยเป็นเสื้อ Rabbit สุดเท่อีก 1 ชุด ง่ายๆ แบบนี้เลย ได้ทั้งเงินได้ทั้งของครับ
และแล้วก็มาถึงรางวัลที่ใหญ่ที่สุด รางวัลที่เป็นความฝันของใครหลาย ๆ คน ใช่แล้วครับ ทริปท่องเที่ยวต่างประเทศสุดหรู นี่คือสุดยอดเป้าหมายของไตรมาสนี้เลยครับทุกคน และนี่คือภาพของรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ การเดินทางสู่จุดหมายในฝัน แล้วดูสิครับว่ามีที่ไหนให้เลือก อิตาลี ดินแดนสุดคลาสสิก หรือจะเป็นโตเกียว เมืองที่ไม่เคยหลับใหล โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมครับ แค่เห็นรูปก็ใจสั่นแล้ว เรามาดูที่แรกกันก่อนเลยครับ Convention 2025 ที่ประเทศอิตาลี ดินแดนแห่งศิลปะสถาปัตยกรรมและประวัติศาสตร์ที่แบบว่าสุดยอดมากๆ ใครที่ฝันอยากไปยืนอยู่หน้าโคลอสเซียม หรืออยากไปล่องเรือกอนโดล่าที่เวนิส บอกเลยว่าห้ามพลาดครับ สำหรับเงื่อนไขก็คือตรงไปตรงมาเลยครับ เป้าหมายคือสร้างผลงาน FYP รวมให้ได้ 2 ล้านบาท จากผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Whole Life และ Annuity ที่เข้าร่วมรายการ เป็นเป้าหมายที่ใหญ่และชัดเจนมากๆครับ ท้าทายแน่นอน แต่ถ้าเราโฟกัสและวางแผนกันดีๆ ผมเชื่อว่าพิชิตได้อย่างแน่นอน
เอาละครับ มาดูอีกหนึ่งทริปสุดยิ่งใหญ่กันบ้าง กับแคมเปญ Signature Tokyo สัมผัสเสน่ห์ของญี่ปุ่น ประเทศที่คนไทยรักและอยากไปเที่ยวมากที่สุดประเทศหนึ่งเลยก็ว่าได้
สำหรับทริปโตเกียวเรามาเริ่มดูเงื่อนไขสำหรับระดับตัวแทนหรือ FA กันก่อนนะครับ เป้าหมายก็คือสร้างผลงานให้ได้ 700,000 FYP ครับ ตัวเลขนี้อาจจะดูเยอะนะ แต่ถ้าเราลองซอยเป้าหมายเป็นรายเดือนหรือรายสัปดาห์ จะเห็นเลยว่า เฮ้ย มันเป็นเป้าหมายที่ทำได้จริง ๆ ครับ ขยับขึ้นมาที่ระดับผู้บริหารหน่วยกันบ้างครับ ความท้าทายจะเพิ่มขึ้นไปอีกสเต็ป ไม่ใช่แค่ยอดส่วนตัวที่ 1 ล้านถึงล้าน5 FYP นะครับ แต่หัวใจสำคัญเลยก็คือการสร้างทีมครับ เราต้องการเห็นผู้นำที่สามารถสร้าง FA Active ใหม่ๆ ขึ้นมาได้ แล้วก็ช่วยให้คนใหม่ๆ สอบใบอนุญาตผ่าน นี่แหละครับคือการเติบโตไปพร้อม ๆ กับทีมอย่างยั่งยืน และสุดท้ายครับสำหรับระดับผู้บริหารกลุ่ม นี่คือจุดสูงสุดของความท้าทายเลย ด้วยเป้าหมายผลงานที่อาจจะสูงถึง 15 ล้านบาท และการสร้างทีมในสเกลที่ใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจน การพิชิตเป้าหมายนี้ได้เนี่ยคือการพิสูจน์ความเป็นสุดยอดผู้นำอย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่ารางวัลก็ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีแน่นอน พอเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แล้ว ก็ต้องมีเครื่องมือที่ดีที่สุดด้วยจริงไหมครับ ต่อไปนี้คืออาวุธลับที่จะช่วยให้ทุกคนพิชิตเป้าหมายเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นครับ ผลิตภัณฑ์แรกเลยบำนาญมั่งมี 8 555 plus ตัวนี้เหมาะมาก ๆสำหรับลูกค้าที่กำลังวางแผนเกษียณครับ จุดเด่นของเขาเลยคือต้องตรวจสุขภาพ แถมยังให้ผลตอบแทนสูงอีกด้วย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สังคมผู้สูงวัย และช่วยให้ปิดการขายได้ไม่ยากเลยครับ และอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญมาก ๆ ก็คือ PA Promote ครับ เป็นประกันอุบัติเหตุที่ซื้อง่ายมาก ๆ และยังให้ความคุ้มครองครอบคลุมไปถึงคนในครอบครัวของลูกค้าได้ด้วย เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ควรมีติดพอร์ตไว้เสนอขายเสมอครับ มาถึงตรงนี้แล้วประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ อย่าปล่อยให้โอกาสทองเหล่านี้หลุดมือไปครับ อยากให้ทุกคนกลับไปทบทวนดูว่าเป้าหมายจริง ๆ ของเราคืออะไร เงินสดก้อนโต ของรางวัลสุดพิเศษ หรือทริปในฝันที่รออยู่ ตั้งเป้าหมายนั้นให้ชัดเจน แล้วลุยไปคว้ามันมาให้ได้ครับ
และสุดท้ายนี้ครับ อยากให้ลองถามตัวเองดูชัดๆ อีกครั้งว่า เป้าหมายสูงสุดในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ คืออะไร ไม่ว่าจะเป็นโบนัสก้อนใหญ่ ของรางวัลสุด Exclusive ทริปโตเกียว หรือสุดยอดทริปอิตาลี ทั้งหมดนี้อยู่ในระยะเอื้อมครับ ขอให้ทุกคนโชคดี และประสบความสำเร็จในการพิชิตเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ครับ สวัสดีครับ